ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านดาวนำโชคนะครับ ในนามทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมผมอาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงฤกษ์ให้โชคเหมือนเดิมนะครับ ผมว่าจะมีเลขเด็ดอะไรมาฝากทุกท่านบ้างนะครับ ทีนี้ก่อนมาเหมือนเดิมทุกครั้งครับ เรามาทวนผลงานเก่ากันก่อนนะครับผม โดย เลขที่เราให้ไว้นะครับ ก็คืองวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ เด่นสามนะครับ ข้างบน สามเก้าห้า ข้างล่าง หนึ่งห้า นะครับ เก้าห้าห้าหนึ่ง แล้วก็สามตัวครับ เก้าสามห้า นะครับผม โอเคครับ งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ครับ เอ่อ เราให้เด่น สาม กับ เก้า ไปนะครับ ก็คือออกบน หกศูนย์สาม นะครับ ล่าง สามเก้า นะครับ สามเก้า ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับผม โอเคครับ งวดต่อมาครับ วันที่ หนึ่ง มีนาคมครับ ให้ ห้า กับ เจ็ด เด่นนะครับ บน ห้าสามแปด ครับ ล่าง เจ็ดสาม ครับ ออก เจ็ดสาม กับ สามแปด ตรงๆเลยนะครับผม โอเคครับ ต่อมา งวดวันที่ หนึ่ง เมษายนครับ เลขเด่นคือเลขเจ็ดนะครับผม บนออก สองเจ็ดศูนย์ ล่าง ศูนย์ห้า นะครับ ให้ ห้าศูนย์ ไปนะครับผม นะครับ ต่อมานะครับ งวดวันที่ สิบหก นะครับ เป็นงวดหนึ่งที่เด่นอีกงวดหนึ่งนะครับ ก็คือเด่นคือ ห้าเจ็ด ครับ บน เจ็ดแปดเจ็ด ล่าง ห้าหก ครับ แปดเจ็ด ตรงๆครับผม งวดวันที่ สอง พฤษภาคมนะครับ เอ่อ เลขเด่นคือ สอง นะครับผม บน สองเจ็ดสอง นะครับ ล่าง หนึ่งแปด นะครับ ออก สองเจ็ด นะครับผม โอเค ต่อมาครับ วันที่ สิบหก พฤษภาคมครับ เอ่อ ให้เด่น เก้าหนึ่ง นะครับบนออก ห้าเจ็ดเก้า นะครับ ล่าง หนึ่งสี่ นะครับ สี่หนึ่ง กับ เก้าเจ็ด นะครับผม บนล่างเลย เอ่อ งวดต่อมาครับ วันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ ให้เด่น ห้า นะครับ บน เก้าเจ็ดสอง นะครับ ล่าง สี่ห้า นะครับ ห้าสี่ ครับผม นะฮะ แล้วก็ เอ่อ หกสองศูนย์ ครับ นะครับ ออกล่าง ต่อมาครับ งวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ ให้เลขเด่น หก นะครับผม บน แปดหกหนึ่ง นะครับ ล่าง หนึ่งเจ็ด นะครับ หกหนึ่ง นะครับผม ตรงๆนะครับ โอเค โอเคครับ นี่ก็คือผลงานเก่าที่ผ่านมาของพวกเรานะครับ ในในนามทีมงานหมอดู เอ่อ ทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะฮะ ทีนี้เหมือนเดิมนะครับ ปลายทีนี้ยังมีขายอยู่นะฮะ นะครับ ปลายทีนี้ เหลืออีกสิบเล่มเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เหลืออีกสิบเล่มเท่านั้น แล้วก็จะไม่ได้ทำเพิ่มแล้วนะฮะ ขอให้ทุกท่านรีบนะครับ เหลืออีกสิบเล่มเท่านั้นเองไม่ทำเพิ่มแล้วนะฮะ ก็มูลค่า สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เล่มนี้นะครับ ก็ยังแถมเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ปีเสียนะครับ นำโชคนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ มูลค่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทฟรี นะฮะ เพราะฉะนั้นเหลือแค่สิบเล่มสุดท้ายเท่านั้นครับ ท่านไหนที่ต้องการนะครับ ติดต่อท่านอาจารย์ต่ายโดยตรงได้เลยนะฮะ นะครับ เล่มนี้เป็น เป็นผลงานของท่านอาจารย์ต่ายนะครับ แต่เพียงผู้เดียว นะครับ ติดต่อท่านอาจารย์ต่ายโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์ก็ตามข้างล่างได้เลยนะครับ นี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก นะฮะ แต่เพียงผู้เดียวนะฮะอันนี้เป็นของท่านอาจารย์ต่ายแต่เพียงผู้เดียวนะครับติดต่อท่านอาจารย์ต่ายโดยตรงได้เลยรับรองว่า ท่านได้รับปฏิทินเลขที่ถูกใจแน่นอนนะครับ แล้วก็ มีความแม่นยำสูงนะครับอย่างที่เราได้ เสนอท่านไปในเมื่อเมื่อเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะฮะ โอเคครับทีนี้ ในส่วนของผมในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของฤกษ์ต่างๆนะครับที่จะมีเลขเด็ดมาบอกท่านนะฮะ เหมือนเดิมนะครับที่ผมเน้นให้เด่นๆก็จะเป็น ตัวสีแดง ครับตัวสีแดงที่จะให้เด่นๆไป นะครับก็ยังไปแอบไปอ่านคอมเมนต์มาก็ยังมีท่านถามว่า อาจารย์โอ๊ตคะเน้นเลขไหนดีคะ ก็บอกเหมือนเดิมครับผมสีแดงครับ สีแดงนะครับนี่คือเด่นๆสีแดงวงไว้ได้เลยวงไว้ได้เลย นะครับคำถามต่อมาคือแล้วเกิดชอบเลขอื่นล่ะ ซื้อตามสถานที่ที่ผมบอก นะฮะถ้าชอบเลขอื่นอ่ะสมมติหมดเนี้ยไม่ชอบเลยชอบห้าหกทำไง ซื้อตามสถานที่ที่ผมบอกครับซึ่งห้าหกซื้อที่ไหนซื้อที่ตลาด ท่านไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อจะโทรศัพท์ซื้อก็ได้นะฮะหรือว่าจะ ซื้อยังไงก็ได้วิธีการแค่สถานที่มันแถวๆนั้นเท่านั้นเอง ก็มีผลนะครับมีผลนะครับมีผล ทีนี้ผมจะมาไล่ให้ฟังครับว่า ชาวคนที่เกิดฤกษ์อะไรบ้างนะครับในณสภาวะในวันนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะฮะแล้วก็จะให้เลขนำโชคไปด้วยนะครับผมซึ่งโอเคครับเลขที่หนึ่งทลิโทฤกษ์นะครับนะครับเลขเด่นได้แก่สองห้าแปดสี่เก้าหนึ่งนะครับทลิโทก็เป็นฤกษ์ผู้ขอก็เกี่ยวข้องกับสถานสงเคราะห์ นะครับสถานสงเคราะห์ บ้าน จริงๆแล้วจริงๆแล้วในเชิงของการที่เจอขอโทษนะ ขอทานก็ได้นะครับเดินผ่านแล้วเจอคนที่เขามาขอสตุ้งสตางค์เราผมลำบากจังเลยครับขอตังค์ยี่สิบบาทได้ไหมท่านทำบุญให้เขาไปนะครับแล้วท่านก็นึกถึงผมขึ้นมาเอ้ยอาจารย์โอ๊ตบอกว่าเลขนำโชคมันอาจจะประจวบเหมาะกับเส้นทางตอนนั้นพอดี ท่านจดไว้นะครับจดใส่กระดาษทำอะไรก็ได้แล้วท่านก็ซื้อก็ได้โทรศัพท์ซื้อก็ได้อะไรก็ได้นะครับไม่มีปัญหานะฮะ นะครับ แล้วก็ชาวทลิโทเลอร์ในวันนั้นนะครับ นี่นะครับได้ไพ่ The High Priestess นะฮะราชินีพระจันทร์นะครับ ในสภาวะนั้นต้องระมัดระวังหนึ่งเรื่องมือที่สามให้ดีนะฮะสองทางเลือกที่คลุมเครือต้องตัดสินใจครับ นะครับระหว่างสองเรื่องนี้ไว้ให้ดีหนึ่งทางเลือกที่คลุมเครือต้องตัดสินใจสองเรื่องของมือที่สามและระวังคนอิจฉาริษยาไว้นะครับนะฮะราชินีพระจันทร์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดท่านไหนที่ทำเกี่ยวข้องกับสิ่งเสริมสวยความสวยงามแฟชั่น นะฮะหรือธุรกิจกลางคืนขายอาหารกลางคืนก็ได้นะครับ เด่น นะครับยอดขายท่านก็จะกระเตื้องทุกอย่างก็จะกลับมาเข้าที่เข้าทางเหมือนเดิมนะฮะแต่ยังไงก็ต้องระมัดระวังมือที่สามไว้ให้ดีนะครับผม นะฮะอันนี้คือทริโทเลิกนะครับผมโอเค ต่อมานะครับ อันที่สองคือมหัทโนฤกษ์นะครับเลขเด่นคือห้าสี่หนึ่งสองสามห้า ห้าสี่หนึ่งสองและสามห้ามหัทโนฤกษ์นะฮะห้าสี่หนึ่งสองสามห้ามหัทโนฤกษ์นั้นเกี่ยวข้องกับอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องเศรษฐีครับ กระทรวงการคลังนะครับไปบ้านคหบดีผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีสตุ้งสตังเงินทองนะครับสามารถใช้เลขตัวนี้ได้นะฮะออกมาก็สามารถซื้อลอตเตอรี่ของรัฐบาลได้นะครับผมด้วยเลขตัวนี้นะฮะมหัทโนฤกษ์นะครับห้าสี่หนึ่งสองสามห้านะฮะในวันนั้นชาวมหัทโนฤกษ์จะ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ได้ไพ่ The World ครับ The World คือการติดต่อประสานงานที่ ประสบผลสำเร็จนะครับมีเกณฑ์ดีในเรื่องของ การ ติดต่อประสานงานประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็เกี่ยวข้องกับต่างถิ่นต่างแดนจากต่างจังหวัด ถ้าชาวมหาธโนฤกษ์คนไหนที่มีธุรกิจที่ต้องติดต่อสื่อสารนะฮะหรือหรือต้องการความร่วมมือ นะครับสามารถที่จะประสบผลสำเร็จในสิ่งเหล่านั้นได้นะฮะชาวมหาธโนฤกษ์นะครับ นะฮะแล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยในเกณฑ์ต่างประเทศดีครับในเกณฑ์ต่างประเทศดีนะครับการติดต่อสัมพันธ์สื่อสารกับต่างประเทศค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็มีความสุขสมหวังครับผมนี่คือชาวมหาธโนฤกษ์นะครับ โอเคครับ ต่อมานะครับอันที่สามซึ่งเป็นฤกษ์เด่นด้วยนะฮะ เป็นฤกษ์เด่นด้วยนะครับนี่คือฤกษ์เด่นนะครับสีแดงคือฤกษ์เด่นนะ โจโรเลอร์ครับโจโรเลอร์นี่ซื้อช่วงไหนก็ได้นะฮะนึกขึ้นได้แล้วก็ซื้อเลยนะครับนึกขึ้นได้แล้วก็ซื้อเลยนะครับนี่คือโจโรเลอร์นะฮะโจโรเลอร์ได้แก่หกสามสี่สองเก้าห้านะครับ หกสามสี่สองเก้าห้า หกสามสี่สองเก้าห้านี่คือโจโรเลอร์นะครับเป็นเรื่องแห่งการช่วงชิงผลประโยชน์นะฮะถ้าเกิดท่านเพิ่งสำเร็จ ขั้นตอนในการ เจรจาติดต่อการค้ามาเพิ่งได้เปรียบจากการเจรจาติดต่อการค้ามานะครับท่านสามารถเสี่ยงโชคได้เลขตรงนี้ได้และเป็นเรื่องเด่นของงวดนี้ด้วยนะฮะ ก็คือหกสามสี่สองเก้าห้านะครับ ไพ่ยิปซีที่ได้นะครับ นี่ ไพ่ Lover นะฮะสุขสมหวังทุกประการครับสำหรับคนที่เกิดโจโรเลอร์ในวันนั้นนะฮะสุขสมหวังทุกประการแล้วก็เลขเด่นก็ถือว่าเหมาะสมกับไพ่ใบนี้ด้วยนะครับได้รับความสุขได้รับความสมหวังนะฮะเพียงแต่ว่าอาจจะมีข้อเสียนิดนึงนะครับ Lover เนี่ยบางทีเป็นความรักที่ต้องตัดสินใจ นะครับถ้ามีความรัก แต่เป็นความรักที่ต้องตัดสินใจนะครับ อาจจะจำเป็นต้องเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง นะฮะซึ่งตรงนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาจากบริบทรอบด้านนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะสมหวังในความรักหรือท่านที่โสดอยู่ก็มักจะเจอความรักครั้งใหม่ได้นะครับผม นะครับโอเค ต่อมานะครับ เอ่อ ฤกษ์ที่สี่นะครับก็คือภูมิปาโลฤกษ์ครับภูมิปาโลฤกษ์คืออะไรภูมิปาโลฤกษ์คือฤกษ์แห่งความมั่นคงนะครับฤกษ์แห่งความมั่นเอ่อมั่นคงนะครับแต่ว่ารักษาเอ่อและกำลังแผ่นดินนะครับ เรื่องแห่งความมั่นคงนะครับเขาไว้สำหรับการลงเสาเอกการบูชา เอ่อโทษครับการลงเสาเอกการขึ้นบ้านใหม่นะครับยกพระเข้าบ้านทำการมงคล นะฮะแต่งงานก็ได้นะครับภูมิปาโลฤกษ์เขาว่าถ้าแต่งงานในฤกษ์นี้แล้วก็มักจะมั่นคงนะครับความรักไม่งอนแง่นนั่นเองนะฮะ เอ่อซึ่งเลขเด่นนะครับได้แก่ เก้าสี่หกเก้าสี่หก ครับ เก้าสี่หกเก้าสี่หก นะฮะ เก้าสี่หกเก้าสี่หก ภูมิปาโลฤกษ์ครับผม สำหรับไพ่ยิปซีในวันนั้นโอ้ได้ไพ่สวยครับ คือไพ่ The Sun The Sun คือการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่การวิ่งเต้นนะครับความสำเร็จในเรื่องของการงานหน้าที่การติดต่อประสานงานทุกๆอย่างครับ The Sun เป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะครับเกี่ยวข้องกับ หน้าที่การงานด้วยนะฮะความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ความประสบความสำเร็จในการเจรจาติดต่อประสานงานนะฮะแล้วก็รวมถึงการวิ่งเต้นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นชาวภูมิปาโลเนี่ย สามารถวิ่งเต้นผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะฮะแล้วก็ถ้าสำเร็จเสร็จแล้วปุ๊บอย่าลืมเสี่ยงโชคในเลขที่ผมบอกไว้นะครับนะฮะ โอเคครับต่อมานะครับ เทสาตีฤกษ์ครับแน่นอนครับอย่างที่ผมบอกเทสาตีฤกษ์เนี่ยคือฤกษ์ที่ เขาเรียกว่า คน เข้าออกบ่อยๆตลาดข้ามถิ่นนะครับ การค้านะครับเป็นเรื่องแห่งการค้าคือตลาดห้างสรรพสินค้าโรงแรมนะฮะสถานที่ที่ผู้คนพลุกพล่านนะครับ สถานที่ที่ผู้คนพลุกพล่านมีคนเข้าออกนะฮะ รวมถึงสถานบันเทิงโรงแรมต่างๆด้วยนะครับผมที่เป็นลักษณะต้องห้ามด้วยก็มีนะฮะอยู่ในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะนับเป็นพวกตลาดร้านค้าตลาดสินค้าใหญ่ๆอย่างนี้มากกว่านะครับผมเทสาตีฤกษ์นั้น ประกอบด้วยเลขสามแปดครับห้าหกแปดเก้า สามแปดห้าหกแปดเก้านะครับผม ไพ่ที่ได้คือ นี่ครับ Strength นะครับเหนื่อยหน่อยครับชาวเทสาตีฤกษ์คนที่เกิดในเทสาตีฤกษ์ในวันนั้นมักจะเหนื่อยนิดนึงครับมีความเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะครับ Strength เอ่อต้องใช้สติปัญญาและ ความวิริยะอุตสาหะพอสมควรเลยครับในการที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค นะครับ นะฮะถือว่าเป็นเรื่องทัดเอ่อเรื่องที่ต้องทดสอบกำลังใจ ทดสอบความมั่นใจนะครับ ในอีกระดับหนึ่งเลยนะฮะแล้วก็จะสำเร็จเสร็จสิ้นได้ด้วยด้วยความพยายามของตัวเองนะครับรวมถึงถ้าเป็นสุภาพสตรีเนี่ยก็จะอยู่ท่ามกลางผู้ชายหรือ สุภาพสตรีที่ทำงานหนัก อยู่ท่ามกลางงานที่ค่อนข้างจะใช้แรงนะฮะ ถ้าเกิดว่าเกิดติดขัดปัญหาอะไรขึ้นอย่าลืมนะครับสัญลักษณ์ infinity บนศีรษะผมจะบอกเสมอนะครับว่า คือต้องใช้กำลังสติปัญญาของตัวเองฝ่าฟันไปให้ได้อย่าใช้กำลังนะครับผมอย่าใช้กำลังนะครับอย่าใช้กำลังอย่าใช้ความใจร้อนนะครับโอเค ต่อมานะครับ ชาวเทวีฤกษ์ เทวีฤกษ์คือฤกษ์ที่เกี่ยวข้องกับสตรีครับ โรงเรียนหญิงล้วน เอ่อโรงเรียนหญิงล้วนโรงเรียนสถานเสริมสวย นะครับ ที่ที่เกี่ยวข้องสุภาพสตรีนะฮะหรือว่าสุภาพสตรีเยอะๆนะครับเลขที่ออกคือเออเลขที่เด่นคือเก้าสามสามสี่ห้าแปดครับ เก้าสามสามสี่ห้าแปดนะครับผม นะฮะส่วนไพ่ที่ได้ในวันนั้นนะครับ คือไพ่เดทนะครับไม่เอ่ออาจจะได้รับความสูญเสียบางอย่างเสียใจนะครับอาจจะทำให้อ่า ชาวเทวีฤกษ์เนี่ยมีเรื่องให้เสียใจนิดนึงมีเรื่องให้ผิดหวังนิดนึงนะครับต้องระมัดระวังให้ดีนะฮะ วิธีแก้คือไปทำบุญลงศพนะครับทำบุญลงศพบ่อยๆนะครับจะสามารถแก้ได้นะฮะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าต้องมีอะไรที่ ที่ที่ทำให้กระทบจิตใจนะครับพยายามตั้งสติไว้ให้ดีนะครับสติจะเป็นเครื่องที่ช่วยช่วยประคองจิตใจของคุณไปได้นะฮะแต่ถ้าเป็นอาชีพหมอพยาบาลครับเด่น อาชีพหมอพยาบาลจะเด่นนะครับอาชีพหมอพยาบาลเนี่ยจะเด่นจะเอ่อได้รับการยอมรับมากขึ้นนะครับมีงานเข้ามามากขึ้นนะครับนี่คือสำหรับชาวเทวีฤกษ์นะฮะ โอเคครับ ต่อมานะครับ เอ่อ ชาวเพชฌฆาตฤกษ์ครับ นะครับเพชฌฆาตฤกษ์ได้แก่หกสองสองแปดเก้าสอง หกสองสองแปดเก้าสองครับชาวเพชฌฆาตฤกษ์ เอ่อเกี่ยวข้องกับการตัดนะครับปิดบัญชีหย่าร้างโอนบ้านโอนอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องตัดจบปิดโรงงานนะครับขายรถอะไรอย่างเงี้ยที่มันต้องตัดจบที่มันเปลี่ยนมือหรือตัดจบไปเปลี่ยนไปตัดจบไป นะฮะ เราใช้เพชฌฆาตฤกษ์ได้ครับเลขเด่นก็คือหกสองสองแปดเก้าสองนะครับหกสองสองแปดเก้าสองนะฮะ แล้วก็ไพ่ยิปซีที่ได้ครับชัดเจนครับเกี่ยวข้องกับ justice ผู้พิพากษา ความยุติธรรมนะครับชาวเพชฌฆาตฤกษ์ในวันนั้นเนี่ยก็มักจะได้รับความยุติธรรมถ้าเกิดท่านมีอะไรให้ต้องเสียเปรียบนะครับท่านก็จะเริ่มได้เปรียบ ถ้าเกิดท่านมีข้ออะไรที่มันเกี่ยวข้องกับกฎหมายถ้าเกิดท่านไม่ผิดนะครับท่านจะได้ความยุติธรรมกลับคืนมานะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าท่านจะต้องทำ ตัวข้อกฎหมายเนี่ยให้เรียบร้อยด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงสรรพากรนะฮะอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับภาษี นะครับถ้าเกิดท่านทำผิด หรือมีเกณฑ์ที่จะต้องมีปัญหาในเรื่องนี้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงก็ควรจะกลับควรจะกลับมาทำให้ถูกต้องตามครรลองครับเราจะปลอดภัย นะครับผมเราจะปลอดภัยนะครับอันนี้คือชาวเพชฌฆาตฤกษ์นะครับผมนะฮะ นะครับต่อมาครับเป็นฤกษ์เด่นด้วยนะครับเพราะวันนั้นคือฤกษ์ที่ เอ่อรัฐบาลออกหวยครับได้แก่หกแปดสามสองสี่เจ็ด หกแปดสามสองสี่เจ็ดนะครับเป็นเรื่องที่รัฐบาลจะออกให้เราด้วยนะครับ หกแปดสามสองสี่เจ็ดเพราะฉะนั้น เรื่องที่เกี่ยวข้องกับอะไรสถานที่ราชการใหญ่ๆครับ หรืออนุสาวรีย์ที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ก็ได้นะครับถ้าเกิดท่านไปทำบุญท่านไปกราบไหว้ บุรพกษัตริย์ของเราท่านใดท่านหนึ่งนะครับพระนเรศวรก็ดีพระเจ้าตากก็ดีนะครับรัชกาลที่ห้าก็ดีถ้าท่านเห็นลอตเตอรี่ท่านสามารถซื้อตามเลขเหล่านี้ได้นะครับ หกแปดสามสองสี่เจ็ด หกแปดสามสองสี่เจ็ด นะครับ แล้วก็ สำหรับไพ่ยิปซีที่ได้นะครับแจ่มมากๆนะฮะแจ่มมากๆเลยนะครับ ไฮโลแฟน ไพ่สังฆราชครับหมายความว่าท่านก็จะได้รับความอุปการะเอ็นดูจากผู้ใหญ่นะครับท่านก็จะได้รับความเมตตากรุณาจากผู้หลักผู้ใหญ่มีผู้คอยอุปถัมภ์ค้ำชูท่านมีผู้คอยสนับสนุนให้การส่งเสริมท่านนะฮะนะครับ นะฮะแล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับของชาวราชาฤกษ์ถือว่าดีมากนะฮะถือว่าดีมากผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูให้ความสนับสนุนครับผม นะครับเป็นเรื่องเด่นด้วยนะครับเป็นเรื่องเด่นนะโอเค ต่อมานะครับ สมโนฤกษ์ครับสมโนฤกษ์สมโนฤกษ์เป็นฤกษ์นะฮะนี่นะสมโนฤกษ์สมโนฤกษ์เนี่ยเป็นฤกษ์ที่เกี่ยวข้องกับ พระสงฆ์ครับความสงบ ถ้าเกิดท่านใดไปงานบวชนะครับไปวัดไปทำบุญไปอะไรมาแล้ว ออกมาเจอลอตเตอรี่เอ้ยอยากซื้อนะครับเลขเลือกซื้อเลขที่ผมบอกไว้ได้เลยนะครับผมก็คือ สี่สี่หกสองห้าเจ็ด ครับ สี่สี่หกสองห้าเจ็ด นะครับ นะฮะสมโนฤกษ์ครับเป็นเรื่องความสงบนะครับหรือว่าบางคนก็ บวชพระไปงานบวชเพื่อนหรืออะไรก็ได้นะครับสามารถหาซื้อมาได้นะฮะไพ่ที่ได้นะครับก็ตรงตัวครับเป็นไพ่นักบวชนะฮะ Hermit นะครับแสวงหาความ โดดเด่นทางด้านจิตใจมากกว่าทางด้านทรัพย์สินเงินทองนะครับเพราะฉะนั้นชาวสมโนฤกษ์เนี่ยในในในวันนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องให้ครุ่นคิดมีเรื่องให้ขบคิดนะครับมีเรื่องให้หาคำตอบนะครับ ซึ่งเอ่อเป็นเรื่องที่ไม่ได้เสียหายนะฮะแล้วก็ดีสำหรับการศึกษาในในแง่มุมบางอย่างด้วยซ้ำนะครับเพียงแต่ว่าการเงินการทองอาจจะต้องรอคอยบ้างเท่านั้นเองแต่โดยรวมแล้วเป็นสภาวะที่หยุดนิ่งครับ เป็นช่วงที่หยุดนิ่งก็ต้องคิดนะครับแล้วก็ต้องตัดสินใจนะครับ ซึ่งมันนั้นเป็นเรื่องเด่นนะครับก็คือ สี่สี่หกสองห้าเจ็ด นะครับ โอเค นี่นะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้แคปไว้นะครับผมโอเคนะฮะ โอเคนะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวแคปช่วงบนก่อนนะครับโอเคหนึ่งสองสาม capture จึ๊บโอเคข้างบนนะฮะข้างล่าง นะครับหนึ่งสองสาม capture นะฮะ โอเคนะครับอันนี้จะให้เห็นโดยรวมนะครับ โอเคหนึ่งสองสาม capture นะฮะ อ่าโอเคอย่าลืมนะครับ เลขเด่นคือสีแดงนะฮะ ท่านต้องฟังทิปด้วยนะครับ <laughs> เลขเด่นคือสีแดงนะครับเลขเด่นคือสีแดงนะฮะหนึ่งคือสีแดงนะครับโอเคครับ แล้วก็ วันนี้เนี่ยผมก็เตรียมเหมือนเดิมครับในช่วงของดาวนำโชคด้วยนะฮะก็มีเลขเด่นมาฝากท่านด้วยนะครับแล้วก็มีสาระความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับสิบสองราศีมาให้ท่านว่าสิบสองราศีในช่วงวันที่หนึ่ง นะครับหนึ่งกรกฎาคมเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านบ้าง นะฮะ นะครับว่าแต่ราศีเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตของท่านบ้างนะฮะ แล้วก็เอ่อเหมือนเดิมครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับผมก็จะใส่ไว้ให้นะครับในในในคลิปแต่ละคลิปนะฮะขอให้ทุกท่านฟังนะครับผมแล้วก็เอ่อ แผ่นดวงนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้งานยุ่งมากนะฮะไปซื้อตัวอย่างแล้วก็ทำตัวอย่างให้ไม่ทันนะครับใครยังทำอยู่ก็ติดต่อเข้ามาได้นะฮะ เอ่อมีท่านติดต่อเข้ามาหลายท่านแล้วนะครับผมก็จดวันเดือนปีเกิดของท่านไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำให้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเอ่อส่วนเรื่องของ เอ่อการปลุกเสกอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้อย่างต่อเนื่องนะครับว่าผมเอาไปทำปลุกเสกอะไรไว้ให้ท่านบ้างนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดจะสอบถามเรื่องนี้หรือสอบถามเรื่องไหนๆเกี่ยวกับโหราศาสตร์นะครับหรือเกี่ยวกับตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับโหราศาสตร์เนี่ยสามารถสอบถามผมได้นะฮะว่าเอ้ยดวงช่วงนี้เป็นยังไงนะครับอาจารย์โอ๊ตหาฤกษ์ให้หน่อยได้ไหมได้นะฮะอันนี้ได้นะครับ ได้นะฮะเอ่อแล้วก็ถ้าเกิดจะถามเรื่องพิธีกรรมก็ได้เหมือนกันนะครับว่าตั้งศาลอย่างไรมุมไหนทิศทางไหนนะฮะมีท่านติดต่อเข้ามานะครับท่านติดต่อเข้ามาผมจะได้นัดคิวให้ท่าน นะครับแล้วก็มาได้ได้มาปรึกษาได้มาคุยกันในเรื่องนี้นะครับในประเด็นเหล่านี้นะครับตอนนี้นะครับใช้เบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า แปด แปดนะครับ อาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า แปด แปดนะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ เจ ยู ดี โอ บี เจ เจ นะฮะ เจ ยู ดี โอ บี เจ เจ นะครับ ไม่น่าจะเกินภายในประชาสัมพันธ์นิดนึงครับไม่น่าจะเกินภายในกลางเดือนหน้า เดี๋ยวผมจะมี ไอ ดี ไลน์ ตัวใหม่ นะครับกับเบอร์โทรตัวใหม่มา เอ่อเพื่อให้ ทุกท่านจำได้ง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็ add ไลน์ได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนั้นจะเป็นช่องทางที่เอ่อผมจะทำเป็นไลน์ตัวหนึ่งขึ้นมาเลยนะฮะแล้วก็ไว้ติดต่อเกี่ยวเรื่องกับเครื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องฤกษ์นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องดวงนะครับ แล้วก็เรื่องของเอ่อในเรื่องของการคำนวณในเรื่องของดวงดาว นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้จะได้ติดต่อกันเพราะว่าเป็นตัวภาษาอังกฤษบางท่านอาจจะไม่ถนัดในการพิมพ์นะครับอันนี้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 พอทราบ feedback กลับมานะครับเดี๋ยวจะจัดการให้นะครับผม นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบครับว่าเพิ่มมีการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หรือเปลี่ยน ไอ ดี ไลน์ เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบล่วงหน้า นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ขอให้อดใจรอฟังคลิปของเรานิดนึงนะครับ มันมีสาระและความรู้ในเรื่องคลิปที่ผมจะบอกมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่สอดแทรกเข้าไปให้ทุกท่านได้รับทราบอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งสองขีดไว้ข้างบนนะครับ เพื่อทำเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้รับชมคลิปของเราอย่างทันท่วงทีนะฮะ บางคนบอกว่าไม่เห็นคลิปบางคลิปเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะถ้าอาจจะลืมกดกระดิ่งสองขีดข้างบนนะครับ ขอให้กดไว้ เวลาคลิปใหม่มาปุ๊บมันจะเด้งเตือนท่านเลยนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ